สมัครผ่านออนไลน์ อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีทุกคนนะคะ และคลิปวิดีโอนี้อ้อยจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตสินเชื่อพรอมิสเป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย สามารถสมัครผ่านทางออนไลน์ได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขา จุดเด่นไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน มีสาขาอยู่ทั่วประเทศไทย กู้เพิ่มได้โดยไม่ต้องปิดบัญชี และเป็นบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น พรอมิสเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคล อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง กู้เงินไม่ต้องมีคนค้ำ ด้วยความที่เป็นการกู้เงิน ดอกเบี้ยถูกต้องภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย จึงเป็นสินเชื่อที่ได้รับความไว้ใจจากลูกค้าและได้รับความนิยม หากเพื่อนๆสนใจสามารถยื่นเอกสารให้ครบถ้วนก่อน หกโมงเย็น และถ้าไม่มีอะไรติดขัดจะได้รับอนุมัติภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หรือภายในวันถัดไป จุดเด่นของสินเชื่อพร้อมมิตรเป็นสินเชื่อบุคคล กู้เงินไม่ต้องมีคนค้ำหรือไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน สะดวกสบายสมัครง่าย ให้วงเงินกู้สูงถึง สามแสน บาท สอง อัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าใหม่ที่กำลังมองหาเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ พร้อมมิตรให้อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยแบ่งเป็นดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และค่าธรรมเนียมในการใช้วงเงิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับใครที่กู้ผ่านจะต้องชำระเงินต้น ดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม ในการใช้วงเงินและค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จำเป็นต้องจ่ายให้แก่บริษัทตามข้อกำหนดต่างๆ สาม รูปแบบการชำระคืนเงินกู้ เป็นการคิดอัตราการชำระขั้นต่ำ เป็นจำนวนเงินอย่างใดอย่างหนึ่งที่มากกว่า ดังต่อไปนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงเหลือ ปัดเศษทศนิยมทิ้ง หรือไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาท ตัวอย่างการคำนวณยอดชำระขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงเหลือ สมมุติว่าเรายืมมาได้ ห้าพัน คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เนื่องจากมันต่ำกว่า สามร้อย ยอดชำระขั้นต่ำจึงคิดเป็น สามร้อย บาท สี่ มีสาขาทั่วประเทศ หากใครต้องการกู้เงินอนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ติดต่อได้ทุกวันทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือจังหวัดอะไรก็เดินทางสะดวก เพราะมีจุดบริการให้เลือกมากมาย ในพื้นที่กรุงเทพก็มีสาขาติดรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ทางพร้อมมิตรก็มีสาขาทั่วทุกภูมิภาคในหลายจังหวัด เพื่อครอบคลุมการให้บริการ สามารถคลิกค้นหาสาขาที่หน้าเว็บไซต์ได้ หรือโทรสอบถาม call center หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง ได้เลยค่ะ ห้า สำหรับใครที่ต้องการกู้เพิ่มก็สามารถกู้เพิ่มได้ โดยไม่ต้องปิดบัญชี การขอเพิ่มวงเงินทำได้ด้วยการโทรศัพท์ หรือติดต่อพร้อมมิตรในสาขาที่สะดวก หรือในหน้าเว็บไซต์สมาชิก สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง สำหรับใครที่สนใจต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคลที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึง หกสิบสี่ ปี สอง จำกัดเฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น สาม เป็นบุคคลที่มีรายได้ต่อเดือน แปดพัน บาทขึ้นไป จะแสดงเป็นสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ สี่ อายุการทำงานปัจจุบัน หนึ่ง เดือนขึ้นไป ห้า มีที่พักอาศัยหรือที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการ หก มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เอกสารที่ต้องใช้ในการสมัคร หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง สอง สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริง อายุไม่เกิน หกสิบ วัน การชำระคืน เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางการผ่อนชำระเงินกู้คร่าวๆไว้ให้นะคะ สำหรับคนที่กู้ได้ยอดวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่น บาท และ สามแสน บาท จะต้องจ่ายชำระคืนขั้นต่ำที่เท่าไหร่ เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางไว้ให้เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปที่สาขาของพอมิตร สามารถกรอกข้อมูลและสมัครผ่านทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์พอมิตร หรือจะดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ทั้งระบบ iOS และ Android เลย สินเชื่อพรอมิสเหมาะกับใคร เหมาะสำหรับพนักงานประจำที่มีรายได้ตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไป มีที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ อ้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเงินด่วน สมัครออนไลน์ได้ ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขา อ้อยแนะนำให้เพื่อนๆกู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายชำระคืนไหว ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตสินเชื่อใหม่ๆนะคะ